มินิสีแดงนะพี่เลขเครื่อง ศูนย์ห้าสองห้านะ เอ่อยกเครื่องลงแล้ว เพราะว่าเทสแล้วกำลังอัดไม่มีนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าวาล์วรั่วหรือเปล่า กำลังอัดไม่มีไม่รู้ว่าอะไรรั่วนะเดี๋ยวผมจะรื้อถอดฝา เช็คลูกสูบนะ เอ่อเดี๋ยวจะทดสอบให้ดู ผมเอานิ้วอุดเลยนะอันนี้กันร้อนไว้หน่อยเอานิ้วอุดเลย อุดอยู่เลย อุดอยู่เลยนะ ปกติแล้วเนี่ยมันต้องอุดไม่อยู่อ่ะ มันต้องปึ้งปึ้งดันออกมาเลยนะคือกำกำลังอัดมันต้องดันออกมาเลยนี่มันมันไม่อยู่ไม่รู้ว่าอะไรรั่วไม่รู้ลูกหลวมแต่ถ้าลื้อมาแล้วเนี่ยก็ก็จะเปลี่ยนลูกทำวาล์วใหม่เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมจะเขียนรายการไปก่อนที่จะรื้อนะ อีกเรื่องนึงนะพี่นะ ผมเมื่อกี้ติดเครื่องแล้วเนี่ยเครื่องมันอุ่นๆนะ ผมได้กลิ่นเหมือนกลิ่นไหม้จากจากเครื่องอะนะกลิ่นเหมือนคลัตช์ไหม้ เอ่อยังไงเดี๋ยวผมทำเสื้อฝาก่อนนะเดี๋ยวยังไงผมต้องเปิดดูชุดคลัตช์นะ ว่าอะไร เออมันมันมันไหม้ไหมนะเนี่ยกลิ่นผม ผมได้กลิ่นเหมือนมันไหม้ แต่เดี๋ยวเปิดเช็คก่อนเปิดเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะอัดคลิปส่งให้พี่ดูนะ เออเออเออยอดที่ให้ไปนี่ทำทำชุดนี้นะแล้วก็เปลี่ยนคาบูเพราะคาบูลูกลูกที่ติดอยู่กับเครื่องเนี่ยเออเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทำเสื้อฝาดีแล้วคาบูไม่ดีก็เดี๋ยว งอแงอีก มินิสีแดงเลขเครื่องศูนย์ ห้าสองห้านะพี่อันดับแรกดูที่ฝาก่อน พี่ดูสีดูโอลิงตัวนี้นะ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้เครื่องเนี่ย เคยเคยรื้อหรือยังนะแต่ดูร่องรอยยังไม่เคยรื้อนะแต่ซีลตัวนี้พัก โอลิงตัวนี้พัก มันวี่ สำคัญนะโอลิงตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ กบส่องไฟ มันอยู่ตรงนี้ มันเป็นรูน้ำมันนะพี่นะมันเป็นรูน้ำมันกลับ คือน้ำมันจะขึ้นมารูนี้ ส่งขึ้นมามาเลี้ยงระบบวาล์วแล้วก็กลับไป แต่ซีไอโอลิงตัวนี้วี่ ก็ ถามว่ามันมันมันควรจะวี่ไหมมันก็ไม่ควรจะวี่นะ ต่อมากบส่องซีล เพิ่งเห็นนะ ซีลเกียร์ ซีลเกียร์ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะพี่ร้อยกว่าบาทนะอันนี้ต้องเดี๋ยวเพิ่มลงไปในบิลซีลเกียร์เพิ่งเห็นเนี่ยน้ำมันย้อยพอน้ำมันย้อยเนี่ยมันก็สลัดไปโดนเนี่ย โดนจุดเนี้ยน้ำมันมันเลยเยิ้ม เวลารถวิ่งกันนะพี่นะ มินิสีแดงเลขเครื่องศูนย์ห้าสองห้านะพี่โอลิงตัวล่างเนี่ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะ แข็งโป๊ก แล้วก็บี้ด้วย เครื่องไม่เคยรื้อทำไมโอลิงถึงบี้ได้ขนาดนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ มาดูสลัก สลักไหมนะ สลักนี่คือสลักลูกสูบ ลูกสูบก็ไหม้นะพี่นะ หัวลูกสูบไหม้ เอ่อมีน้ำมันเครื่องรั่วเข้าไปแน่นอนนะ น้ำมันเครื่องเนี่ยรั่ว รั่วเข้าไปในห้องเผาไหม้มันก็เลยทำให้น้ำมันเครื่องก็ไปเผาไหม้เป็นเขม่าอยู่แบบนี้นะ เออก็อาจจะเป็นที่ซีลหมวกวาล์วตัวตัวข้างในเดี๋ยวต้องรื้อดูนะเอาทีละขั้นตอนคราวนี้กบส่องผนังกระบอกสูบพี่เห็นร่องแหวนไหม กบมึงต้องเล็งร่องแหวนเนี่ย พี่เห็นร่องแหวนไหม ร่องแหวนมันห่างนะ ตรงมุมล่างนะพี่ร่องร่องแหวนมันห่างกบอย่าอย่ามึงอย่าขยับไฟฉาย ร่องแหวนมันห่างเกินมันก็ทำให้น้ำมันเนี่ยจากห้องข้อเหวี่ยงเนี่ยทะลักขึ้นไปบนหัวลูกสูบเข้าไปเผาไหม้ได้นะมันเลยเกิดเขม่า ก็สรุปก็คือลูกเอ่อลูกเนี่ยต้องเปลี่ยนนะเพราะลูกไหม้ด้วยหัวไหม้หมดเลยสลักก็ไหม้นะ เนี่ยไอ้คราบเหลืองๆเนี่ยคือคราบไหม้หมดเลยนะ ดำๆเหลืองๆเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคว้านเปลี่ยนเปลี่ยนไซส์เพิ่มอีกหนึ่งไซส์นะพี่นะ เอ่อส่วนฝาเดี๋ยวจะ test รั่ว เลขเครื่องศูนย์ห้าสองห้านะพี่ test วาล์วรั่วนะพี่ดูนะ นี่คือวาล์วไอเสีย
To import to the U S S R. Unfortunately, the Soviet Union wasn't
มึงบังบังตรงนี้เดี๋ยวเออ
wide, and for a while,
เออ วาล์วไอเสียรั่วนะพี่นะ ต่อมาวาล์ว ไอดี
So the U S S R decided to barter with war machines. This new agreement saw Pepsi come into possession of a full naval fleet consisting of no less than seventeen attack submarines, a frigate, and a gigantic cruiser. But it wasn't to last. The soda beverage company just sold it all off at face value to a Swedish scrap metal company, thus preventing a dystopian future where we all fly the red, white, blue.
วาล์วไอดีรั่วนิดหน่อยนะพี่นะแต่แต่ก็ยังไงก็เปลี่ยนเลยล่ะนะ ทั้งวาล์วไอดีวาล์วไอเสียเนี่ยรั่วนะ ก็เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนซีลหมวกวาล์วอย่างที่ลงบิลไว้นะพี่เนาะ เอ่ออะไรที่ไม่มีในบิลเดี๋ยวผมจะจดเป็นเพิ่มเติมเป็นวันพรุ่งนี้นะหลัก หลักร้อยอ่ะแต่ว่าตอนนี้กลิ่นน้ำมันเครื่องมันไหม้ ตอนนี้ได้กลิ่นน้ำมันเอ่อได้กลิ่นไหม้จากน้ำมันเครื่องตลอดเวลานะแต่ ไอ้น้ำมันเครื่องไหม้เนี่ยมันก็คือสาเหตุเนี่ยเท่าที่ผมเดาเนี่ยก็คือไอ้ ไอ้ไอ้ชุดคลัตช์เนี่ยแหละมันไหม้พอไหม้เสร็จมันก็เอากลิ่นชุดคลัตช์ที่ไม่ไหม้ผสมน้ำมันเครื่องอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเสื้อฝาเสร็จเรียบร้อยก่อนค่อยไปเปิดฝั่งคลัตช์นะพี่นะ พี่สรุปนะ เค ดับเบิลยู เอ็น เนี่ยเป็นเอ่อเป็นรหัสของ Honda นะ เครื่องตัวนี้เคยถอดเสื้อเปลี่ยนลูกมาแล้วนะเพราะลูกเนี่ย เอ่อเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องจีนนะมันไม่ได้ใช้รหัส เค ดับเบิลยู เอ็น ของ Honda นะพี่นะแสดงว่าลูกสูบเนี้ยเคยเปลี่ยนมาแล้วในเมืองไทยแน่นอนใช้ลูกเวฟ เค ดับเบิลยู เอ็น นะพี่นะทำให้ผมรู้แล้วตอนเนี้ย เคยเปิดเสื้อฝามาแล้วพวกพวกโอลิงต่างๆที่ยับเยินเนี่ยเกิดจากการประกอบ เกิดจากการประกอบแบบอ่ะ ช่างมันเถอะผมไม่อยากพูดเกิดจากการประกอบแล้วกันนะพวกเนี่ยบี้บี้ทั้งหลายเนี่ยมันทับประกอบไม่ดีมันก็แบนทับแบนหมดทับบูบี้หมดนะ ยังไงก็เปลี่ยนเปลี่ยนกระจุยอ่ะ
นี่นี่
เนี่ยพอจับจับนิดหน่อยก็ขาดไปเลยนะ
เว้ย
มินิสีแดงนะพี่เลขเครื่องศูนย์ห้าสองห้านะ ถอดฝาแล้วนะ อันดับแรกก่อนเลยเรามาดู เพลาลูกเบี้ยว คงต้องเปลี่ยนนะพี่นะเพลาลูกเบี้ยวเนี่ยพี่ดูเดี๋ยวมันมันมันขึ้นขอบมันสึกขึ้นขอบหมดเลยเนี่ยพี่เห็นไหม ผมจะทำยังไงพี่เห็น ชัดๆเนี่ยพี่ ตรงนิ้วชี้ผมเนี่ยเห็นไหมมันสึกรอยสึกหลอมันขึ้นขอบหมดเลยนะซึ่งทำให้วาล์วเนี่ยมันตั้งแล้วมันมันกระโดดแล้วมันก็ดังนะ เนี่ยเนี่ยโดยเฉพาะรอยรอยนี้รอยตรงนิ้วโป้งผมเนี่ย เนี่ยรอยเนี้ยเสียหายเยอะเยอะนะพี่นะเนี่ยตรงนิ้วนิ้วโป้งผมเนี่ย นะ มาดู ใบวาล์ว ใบใบวาล์วที่กบส่องไฟใบวาล์วที่ขึ้นตะกันแบบนี้นะมาจากซีลหมวกวาล์วที่รั่วนะพี่นะเออซีลหมวกวาล์วอยู่ตำแหน่งนี้อันนี้คือวาล์ว ไอ ดี นะพี่นะ ซีลหมวกวาล์วคือตัวนี้ มันแข็งนะพี่นะเนี่ยปกติเอาเล็บจิกจิกหน่อยเนี่ยมันต้องนิ่มๆนะนี่แข็งโป๊กเลยนะมันเลยน้ำมันเนี่ยที่ขึ้นมาเลี้ยงระบบ เอ่อวาล์วเนี่ยมันเลยซึมเข้าไปในรูเนี้ยรูที่วาล์วมันใบวาล์วเนี่ยจะแทงขึ้นมาบนบนบนรูตรงนี้นะ ทำให้น้ำมันมันลงไปพอลงไปเนี่ยมันก็หยดหยดเข้าไป อยู่ที่ใบวาล์วเนี่ยทำให้ใบวาล์วเนี่ยมันมันร้อนเวลาเครื่องทำงานเนี่ยมันก็กลายเป็นตะกันน้ำมันนะทำให้มันสกปรกแล้วก็สะสมความร้อนตลอดเวลานะเครื่องเลยร้อนจัดไอเสียเช่นเดียวกันเนี่ยเป็นตะกันหมดเลย นะ เป็นตะกันหมดเลยนะก็คือซีลหมวกวาล์วสองตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนไอ้นี้อยู่ในบินอยู่แล้วเอ่อใบวาล์วนี้ผมลงบินไปแล้ว แต่ไอไอชุดนี้ พี่ดูความสึกสึกหลอเนี่ยกระเดื่องวาล์ว กระเดื่องวาล์วผมต้องเปลี่ยนเลยนะพี่นะชุดนี้กระเดื่องวาล์วกับลูกเบี้ยวเนี่ยเจ็ดร้อยแปดร้อยบาทนะพี่นะเดี๋ยวผมจะเขียนเอ่อเพิ่มเติมไปให้นะพี่นะ มินิสีแดงนะพี่เลขเครื่องศูนย์ห้าสองห้านะผมใส่เสื้อฝาเข้าไปแล้ว นะ เอ่อของเก่า อยู่ในนี้ทั้งหมดนะ ตอนนี้ถอดคลัตช์ชุดหน้าออกมาแล้ว เอ่อน้ำมันข้างในเครื่องเนี่ยอันนี้ผมทิ้งไปแล้วบางส่วนนะแต่ค่อนข้างจะเป็นโคลนแล้วเหมือนมีน้ำผสมอยู่ในห้องเกียร์ด้วยนะ เออเดี๋ยวทำความสะอาดแต่ดูแล้วอาการคลัตช์ไหม้เนี่ย มันไหม้แน่นะพี่นะ เนี่ย เนี่ยจาน คลัตช์ก็มีร่องรอยนะคือแตกเนี่ยพี่ คลัตช์บางนะแล้วแผ่นคลัตช์ก็เริ่มผ้าคลัตช์เริ่มแตกเป็นริ้ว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 แล้วนะแล้วก็ไหม้อาการไหม้ก็สังเกตจากแผ่นเหล็กเนี่ยขึ้นดำหมดนะ ขึ้นขอบไหม้ขอบสีน้ำตาลขอบดำทั้งหมดเลยนะ
นี่ได้ทั้งหมดแล้วนะ กระเด็นนี่
เนี่ย
ไม่แตกหมดเลย
เนี่ยเศษเศษผ้าคลัตช์ไหม้จริงอ่ะพี่นะ เศษเศษผ้าคลัตช์เนี่ยหลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลยอันนี้คือคือสปริงมันนะ ผมจะเปลี่ยนเฉพาะผ้าคลัตช์นะ เนี่ยพี่
ไม่เหลือตรงกลาง
ไหม้จริงๆ เออแนะนำว่าเวลาขี่อย่าเลียคลัตช์นะพี่นะแสดงว่ามีคนเลียคลัตช์พี่ขี่เองป่ะเนี่ยดำเป็นปื้ดปื้ดเลยเนี่ยดำไหม้นะ ชุดล่าง อ้าวโอ้โหกระจุยเลยคราวนี้กู อ๋อยังยังยังโชคดี เนี่ยไหม้หมดเลยพี่นะ เปลี่ยนแผ่นผ้าคลัตช์เนี่ย เออเดี๋ยวจำราคาไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไปแล้วกันพี่อยู่หลักร้อยเนี่ยนะแต่ไม่รู้กี่ร้อยจำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปเปิดดูกัน เอ่อมินิสีแดงเลขเครื่องศูนย์ห้าสองห้านะพี่ก็สรุปแล้วก็คือเปลี่ยนผ้าคลัตช์ตัวนี้นะ แต่เรือนตัวนี้ยังไม่เป็นไรนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดใช้เรือนเก่า ใช้ชุดลูกปืนเก่าชุดสลัดลูกปืนเนี่ยใช้ชุดเก่าล้างทำความสะอาด โอเค อันนี้คือชุดผ้าใหม่นะพี่นะ ชุดผ้าเก่าผ้าใหม่ก็จะเต็มนะ หลังเป็นเหล็กหน้าเป็นผ้านะเดี๋ยวมันจะเข้าชุดของมันทั้งหมดห้าแผ่น เดี๋ยวจะประกอบเพราะว่าชุดเก่าเนี่ยแย่แล้ว นะโอเค พี่อีกหนึ่งอย่างนะเมื่อกี้ล้างชุดนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่ายางกันกระแทกตัวในชุดลูกปืน ชุดนี้มันจะเวลาเครื่องยนต์ทำงานพอเข้าเกียร์แล้วมันจะสลัดแบบนี้นะถ้าเกิดว่าไม่มียางตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยมุมนี้ เนี่ยยางมันหลุด มันถูกกระแทกจนมันบานบี้หมดแล้วเนี่ย นะ เอ่อตัดสินใจผมตัดสินใจเปลี่ยนเลยนะพี่อีกสี่ร้อยห้าสิบบาทไอชุดคัดชุดเนี้ยเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทนะพี่นะ ไอ้นี่อีกสี่ร้อยกว่าบาท เดี๋ยวเนี่ยผมจดปากกาแม่งหมึกหมด เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปส่งไปให้พี่ดูนะ ยอดมันก็เพิ่มมาก็อยู่ราวพันกว่าบาทนะพี่นะ ประมาณเนี่ยพันสองพันพันสองพันสามพันสี่ยอดเพิ่มประมาณพันสี่นะพี่ ส่วนลูกสูบนะพี่ที่ผมเปลี่ยนไปเนี่ยไซส์เดิมเนี่ยห้าสิบสองนะปากกาหมึกแม่งหมดห้าสิบสองเปลี่ยนเป็นห้าสิบสามนะ เป็น เค ดับเบิลยู เอ็น เหมือนกันนะจากเดิมเนี่ยไซส์ห้าสิบสอง คือลูกนี้ เปลี่ยนเป็นไซส์ห้าสิบสามมันอยู่ในเครื่องแล้วนะพี่ เขาลูกเบี้ยวก็เปลี่ยนแล้วนะกระเดื่องอยู่ในนี้หมดเนี่ย ตอนนี้ดีนะที่ผมพอเครื่องแน่นแล้วเนี่ยลูกสูบมันเป็นไซส์ห้าสิบสามมันมันเขียนไว้กล่องว่าไซส์ร้อยอะนะไซส์ห้าสิบสามถ้าเครื่องแน่นๆแล้วแล้วผมไม่รื้อชุดคลัตช์มาดูเนี่ยพี่ได้กลับมาหาผมอีกแน่เลยภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นะแม่งพังแน่เลยนะ ดีนะที่ที่มันเอะเอะใจจากกลิ่นน้ำมันเครื่องแล้วก็ถอดคลัตช์มาดู ตอนนี้ผมติดเครื่องประกอบเครื่องเสร็จแล้วติดเครื่องเช็ครั่วเช็คซึมเช็คทุกอย่างก่อนยกขึ้นรถ ตอนนี้ติดเครื่องมาประมาณสองนาทีแล้ว เครื่องตอนนี้ติดสองนาทีเนี่ยผมว่ามือจับได้แล้วมันไม่ร้อนจีแบบ ก่อนหน้านี้มันร้อนจีเลยนะ เครื่องเครื่องไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วเนี่ย